ชีวิตติดครัววันนี้ขอแจกสูตรเมนูข้าวปลาแกะ เมนูง่ายๆที่สุดแสนจะอร่อย ทำเมนูนี้ที่ไรก็ข้าวหมดเป็นจานๆทุกที่เลยแหละค่ะ เพราะเนื้อปลากรอบนอกนุ่มในราดด้วยน้ำปลาพริกที่รสชาติเนี่ยสุดแสนจะอร่อย พูดไปแล้วก็กลืนน้ำลายไปด้วย งั้นอย่ารอช้าไปเตรียมวัตถุดิบแล้วลงมือทำตามเจ๊กันได้เลยค่ะ มาเริ่มที่ขั้นตอนการเตรียมวัตถุดิบกันเลยนำหอมแขกมาหั่นแบ่งครึ่งเป็น2ส่วน จากนั้นก็ซอยให้เป็นชิ้นเท่าๆกันจนหมดหัวเลยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนนะ ต่อไปนำกระเทียมมาซอยเป็นชิ้นเท่าๆกันค่ะ ซอยจนหมดกลีบเสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อน นำพริกจินดาทั้งเขียวและแดงมาซอยเป็นชิ้นเล็กๆเท่ากัน อยากได้ความเผ็ดแซ่บเนี่ยก็ซอยไว้เยอะๆเลยค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนนะ ต่อไปเป็นขั้นตอนการเตรียมปลากันค่ะ นำปลานิลมาซับน้ำให้แห้งหมดทั้งตัวเลย การซับปลาเนี่ยจะช่วยไม่ให้น้ำมันกระเด็นค่ะ จากนั้นก็นำปลามาบ้างทั้งสองด้าน เพื่อให้สุกถึงด้านใน นำเกลือมาโรยที่ตัวปลาจากนั้นก็ทาให้ทั่วตัวปลาเลยนะทุกคน เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ มาขั้นตอนการทำน้ำปลาพริกกัน เทน้ำปลาใส่ภาชนะ ตามด้วยน้ำตาลทราย น้ำต้มสุก บีบมะนาวเพิ่มความเปรี้ยวสักหน่อยค่ะ จากนั้นก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้ละลายและเข้ากันดี ใส่พริกจินดาที่เราได้หั่นเตรียมไว้ลงไป ตามด้วยกระเทียม หอมแขก ผักชีซอย แล้วคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีค่ะ แค่น้ำปลาพริกเนี่ยก็น่ากินแล้ว มาขั้นตอนการทอดปลากันเลย ตั้งกระทะเทน้ำมัน เมื่อน้ำมันเริ่มร้อนก็ใส่ปลานิลที่เราเตรียมไว้ลงไป ขณะที่ทอดปลาเนี่ยก็ใช้ไฟกลางนะทุกคน ทอดให้เปลี่ยนเป็นสีเหลืองและเอาให้กรอบเลยนะ กลิ่นตอนทอดปลานี่ทำเอาเจ๊หิวเลยค่ะทุกคน เมื่อปลาเริ่มสุกก็นำขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ พักไว้ให้ปลาเย็นตัวมาขั้นตอนการแกะปลากันเลย แกะในส่วนของครีบหลังปลาก่อน จากนั้นก็ค่อยๆแกะเนื้อปลาออกเป็นชิ้นๆค่ะ ระวังอย่าให้เนื้อปลาเนี่ยแตกออกจากกันนะ เสร็จแล้วก็นำไปวางไว้บนข้าวสวย ขอจุกๆแน่นไปทั้งจานเลยค่ะ ปลาชิ้นใหญ่มาก ราดด้วยน้ำปลาพริกฉ่ำๆก็คืออร่อยเลยสำหรับเมนูข้าวปลาแกะนี้ จะทำกินกันก็ง่ายหรือจะทำขายกันเจก็ไม่ว่านะ เจไม่ห่วงสูตรจ้าใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติดคุกกิ้ง และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ